ฉันก็รู้แล้วว่าไม่มีหวัง เมื่อเธอพบใคร ที่ดีกว่า ไม่ใช่ฉันที่เธอมองหา แต่เป็นเขา ทั้งใจ ฉันก็พร้อมที่จะยอมแพ้ แค่อย่าซ้ำเติมให้มากมาย รู้ว่าเขาก็มีความหมาย ก็ดีแล้ว แต่จะมา พูดถึงเขาทำไม อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย อย่าบอกว่าเธอเห็นเขาดีมากเท่าไร ได้โปรดอย่ามาย้ำว่าเธอมีใจ กลัวมันจะร้องไห้ออกมา แค่ แค่ฉันเสีย อย่าพูดเลย ได้ไหม ให้ฉันต้องห้ามใจ ขอได้ไหมไม่เอ่ยคำนั้น เก็บเอาไว้เลยเพื่อคน อื่น ฉันไม่พร้อมฟังยังทนฝืน ไม่อยากรู้ ไม่อยากเห็น อยากหนีเพื่อทำใจ อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย อย่าบอกว่าเธอเห็น เขาดีมากเท่าไร ได้โปรดอย่าไม่ย้ำว่าเธอมีใจ กลัวมันจะร้องไห้ออกมา